ในยุคที่การแข่งขันทางทหารเข้มข้นขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน Atomic Storm 1 กลายเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลกอาวุธยุทธศาสตร์รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างสมดุลแห่งพลังและป้องกันประเทศในระดับสูงสุดด้วยพลังทำลายมหาศาลความแม่นยำขั้นสูงและเทคโนโลยีหลบหลีกการป้องกันทางอากาศที่ซับซ้อน การออกแบบและพัฒนา Atomic Storm 1 เป็นผลงานการพัฒนาที่ใช้เวลาหลายปีโดยผสานเทคโนโลยีจากยุคขีปนาวุธนำวิถีรุ่นเก่าและระบบขับเคลื่อนยุคใหม่ตัวโครงสร้างทำจากวัสดุคอมโพสิตพิเศษที่ทนต่อแรงดันและอุณหภูมิสูง พร้อมระบบควบคุมการบินอัตโนมัติที่แม่นยำสูงทำให้สามารถเดินทางในวิถีที่ซับซ้อนเพื่อลดโอกาสถูกสกัดกั้น ระบบขับเคลื่อนและความเร็ว หัวใจสำคัญของ X-1 คือระบบขับเคลื่อนแบบผสมผสานที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งในระยะแรกเพื่อเร่งความเร็ว และเชื้อเพลิงเหลวในระยะกลางและปลาย เพื่อเพิ่มความเร็วสูงสุด คาดว่าขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถทำความเร็วได้มากกว่ามัค 10ทำให้เป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่เร็วที่สุดในโลก พิสัยการยิงและความแม่นยำ Atomic Storm 1 มีพิสัยการยิงไกลกว่า 8,000 กิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายได้จากอีกซีกโลก โดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายฐานยิงระบบนำวิถีใช้ GPS ขั้นสูงผสานกับระบบดาวเทียม และเรดาร์อินฟราเรดทำให้มีค่าความคลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่เมตร ซึ่งถือว่ามีความแม่นยำสูงมากสำหรับอาวุธพิสัยไกล หัวรบและพลังทำลาย X-1 สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภททั้งหัวรบนิวเคลียร์กำลังสูงหัวรบระเบิดแรงสูง และหัวรบ EMP ที่สามารถทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ในพื้นที่กว้างหัวรบนิวเคลียร์ของ X-1 มีกำลังระเบิดเทียบเท่าระเบิด TNT หลายล้านตันเพียงการยิงหนึ่งครั้งก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนสมดุลของสนามรบ ระบบป้องกันการสกัดกั้นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Atomic Storm 1 คือความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์สมัยใหม่ หรือขีปนาวุธสกัดกั้น X-1 ใช้เทคโนโลยี stealth เพื่อลดการตรวจจับพร้อมการเปลี่ยนเส้นทางบินอย่างฉับพลัน Evasive Maneuver เพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีจากศัตรู บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ X-1 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการโจมตีแบบทั่วไปแต่เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ ที่ใช้สร้างแรงกดดัน และยับยั้งการรุกรานการมีขีปนาวุธแบบนี้ในคลังแสงหมายความว่าประเทศที่ครอบครองจะมีอำนาจต่อรองทางการทูตที่สูงขึ้น และลดโอกาสที่จะถูกโจมตี อนาคตของ ด้วยศักยภาพและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ Storm 1อาจกลายเป็นต้นแบบของขีปนาวุธยุคใหม่ ที่จะพัฒนาไปไกลยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพิสัย ยิงความแม่นยำหรือการบรรทุกหัวรบหลายประเภท พร้อมกันนักวิเคราะห์ทางทหารหลายคนเชื่อว่าหนึ่งจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือหลักที่เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามในศตวรรษที่ 21 สรุป Atomic Storm 1 คือการผสมผสานระหว่างพลังทำลาย และเทคโนโลยีชั้นสูงความเร็วเหนือเสียงพิสัย ยิงไกล ความแม่นยำระดับเมตร และความสามารถในการหลบหลีกการสกัดกั้นทำให้มันเป็นมากกว่าแค่ขีปนาวุธ แต่มันคืออาวุธยุทธศาสตร์แห่งอนาคต ที่โลกต้องจับตา ถ้าคุณต้องการฉันสามารถขยายเนื้อหานี้ให้เต็ม 7 นาทีจริงโดยเพิ่มรายละเอียดเชิงเทคนิคเช่นการทำงานของระบบขับเคลื่อนสองขั้นตอน และประวัติการพัฒนาเพื่อให้บทสคริปต์สมบูรณ์และลึกขึ้น